วัสดีครับเหล่าแฟนคลับ Boruto นารูโตะทุกท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเนตรวงแหวนใหม่ของซาราดะนั่นก็คือเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาแล้วก็พลังของเขานั่นเองที่มีหลายคนเนี่ยขอให้ผมทำใช่ไหมหรือว่าวิเคราะห์เกี่ยวกับพลังนี้แต่เราก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับต้องขออภัยด้วยคือติดงานอื่นจริงๆใครที่รอเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยส่วนใครที่พร้อมที่จะฟังแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวไปจัดกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้ากดแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันได้เลยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าใน Boruto Two Blue Vortex ในตอนล่าสุดหรือว่าตอนที่ 20 เนี่ยคือซาราดะถูกตัวของโยโดะใช่ไหมบิวเกี่ยวกับว่าก็คงจะไม่มีใครว่าหรอกนะถ้าจะเก็บพลังนั้นเนี่ยไว้ช่วยเหลือคนคนเดียวหรือจะไม่เอาพลังนั้นเนี่ยออกมาช่วยทุกคนอะไรทำนองนี้ใช่ไหมซาราดะก็เลยงัดออกมาใช้ซึ่งพลังที่ออกมาจากเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานี้ของซาราดะเนี่ยคือมันทำให้หลายคนเนี่ยนึกถึงพลังของโอบิโตะตรงที่ว่ามันสามารถเปิดประตูมิติแล้วมันก็ดึงทรายเหล็กของริวเนี่ยเข้าไปในมิติที่มันเปิดได้นะครับเราเลยจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าพลังของมันเนี่ยคืออะไรกันแน่ใช่ไหมซึ่งอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับว่ามันสามารถดูดไปได้ซึ่งมันจะคล้ายกับของโอบิโตะนั่นก็คือคามุยแล้วก็ของคาคาชิด้วยก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของโอบิโตะแค่คนเดียวใช่ไหมแต่มันมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับตรงที่ว่าถ้าเราพูดโดยรวมแล้วเนี่ยคามุยหรือว่าเนตรของโอบิโตะคาคาชิเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าเหมือนดูดสิ่งที่โฟกัสนะครับผมก็คือเหมือนแบบถ้าเราจ้องไปที่แขนใช่ไหมมันก็จะดูดแขนเข้าไปในมิติเวลานะครับหรือว่าจ้องไปที่คนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูดคนเข้าไปนะครับซึ่งมันจะไม่ได้ดูดสิ่งอื่นนอกจากจุดโฟกัสของเรานะครับอันนี้คือถ้าใครติดตามนารูโตะมาเนี่ยก็น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะมองรูปแบบพลังของคามุยออกเนาะมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยคือมองตรงไหนดูดตรงนั้นนะครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคามุยเนี่ยคือมันมี2ข้างใช่ไหมข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาที่เราพูดไปเนี่ยคือมันคือข้างซ้ายนะครับคือการใช้ระยะไกลส่วนข้างขวาเนี่ยก็ตรงข้ามกับข้างซ้ายคือใช้ระยะใกล้ซึ่งโอบิโตะก็จะใช้ดูดอะไรใกล้ๆอย่างเช่นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าระยะไกลเนี่ยก็จะเป็นข้างซ้ายที่จะถนัดกว่าอะไรทำนองนี้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือพลังของคามุยแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้ลงลึกไปถึงขั้นที่แบบว่าถ้าใช้2ตาแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าใช้2ตาเนี่ยมันก็สามารถเปิดประตูมิติที่สามารถเอาคนอื่นเนี่ยข้ามประตูมิติไปยันมิติของคนอื่นได้นะครับเพราะปกติเนี่ยมิติคามุยเนี่ยมันจะเหมือนเป็นมิติขั้นกลางระหว่างโลกอยู่แล้วนะครับไม่ได้แบบว่าสามารถไปมิติอื่นได้เนาะแต่ถ้าใช้2ตาเนี่ยก็สามารถไปได้นั่นเองแต่เมื่อมาเทียบกับพลังของซาราดะแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่ามันต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าพลังของซาราดะเนี่ยคือมันเป็นการเปิดด้วยแล้วมันก็ดูดเฉพาะทรายเหล็กของตัวริวเข้ามาซึ่งคนอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้นเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ถูกดูดเข้าไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมลองไปหาข้อมูลมาเล่นๆนะครับแต่มันยังไม่ได้ชัดเจนนะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันแน่แต่สิ่งที่เขาคุยกันใน Twitter เนาะเขามองว่ามันเป็นเหมือนหลุมดำเลยนะครับที่ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในนั้นแต่มันจะพิเศษกว่าหลุมดำตรงที่ว่าหลุมดำทั่วไปเนี่ยคือเรารู้จักกันดีคือถ้าใครเข้าใกล้หลุมดำก็จะโดนดูดหมดเลยใช่ไหมแต่หลุมดำของซาราดะนี้เนี่ย มันจะเป็นประเภทที่แบบว่าสามารถเจาะจงได้นะครับว่าจะดูดอะไรเข้าไปหรือว่าจะไม่ดูดอะไรเข้าไปอะไรทำนองเนี้ยคือถ้าจะพูดในภาษาของเนตรวงแหวนเนี่ยก็จะประมาณว่าข้างซ้ายเนี่ยเปิดประตูมิติใช่ไหมข้างขวาเนี่ยคือระบุเป้าหมายที่จะดูดนะครับคือจะแตกต่างจากของโอบิโตะตรงที่ว่าข้างขวาเนี่ยจะใช้ teleport สำหรับตัวเองและส่วนข้างซ้ายเนี่ยก็จะใช้สำหรับโฟกัสอะไรที่อยู่ในระยะไกลนะครับตรงนี้เนี่ยผมให้ข้อสันนิษฐานไว้แบบนี้ก่อนนะสำหรับพลังของซาราดะแต่ไม่รู้ว่าถ้าใช้สองข้างรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับพลังของเธอคนนี้แต่ณตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันสามารถแยกซ้ายขวาได้ตรงที่ว่าขวาเนี่ยอาจจะเป็นการเปิดและซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นการระบุว่าจะดูดซ้ายเหล็กนะจะดูดตัวมิสกินะหรือว่าจะดูดตัวริวอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ที่ตัวของซาราดะจะระบุได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมันก็จะไปตรงกับที่ตัวของมิสกิเนี่ยตกใจนะครับกับพลังของซาราดะในตอนที่ 20 พอดีเลยตรงที่ว่าทรายเหล็กถูกดูดออกไปจนหมดจนทำให้มิสกิเนี่ยหลุดออกจากการพันธนาการใช่ไหมรวมถึงตัวของอารยะด้วยนะครับซึ่งนะตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่ามันอาจจะมีโอกาสเป็นแบบนี้แต่อย่าเพิ่งเชื่อผม 100% นะเพราะมันอาจจะพลิกแพลงเป็นอย่างอื่นได้เดี๋ยวเราต้องมารอดูการเปิดเผยกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแต่วันนี้เนี่ยเรามาพูดคุยเล่นกันเฉยๆนะครับผมนี่ก็คือพลังพื้นๆของซาราดะที่เราจะพูดคุยนะครับซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะผมมองว่ามันจะเหมือนกับพวกคามะเลยนะที่มันอาจจะสามารถดูดวิชานินจาของคนอื่นได้โดยการระบุอย่างเช่นตัวของซาราดะเปิดใช่ไหมไม่ว่าใครจะใช้วิชานินจาอะไรใส่ตัวของเขาเนี่ยเขาก็สามารถระบุได้ว่าให้มันเข้าไปอยู่ในหลุมดำนี้นะครับตรงนี้เนี่ยคือมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับทางด้านตัวของคามะของ Boruto แล้วก็คาวากิเลยนะครับที่สามารถดูดจักระหรือว่าดูดวิชานินจาของเหล่านินจาได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะบังคับให้นินจาหรือว่าทางด้านตัวของริวเนี่ยใช้ได้แต่กระบวนท่าเท่านั้นนะครับแล้วก็อาวุธอะไรนิดๆหน่อยๆคงจะใช้พลังนินจาหรือว่าใช้จักระไม่ได้เพราะว่าถ้าใช้มาเนี่ยก็จะโดนดูดจนเกลี้ยงเนาะถือว่าเป็นการตัดกำลังริวได้อย่างดีเลยนะเพราะว่าถ้าใช้ทรายเหล็กเนี่ยดูริวมันจะมีการใช้แบบว่าไร้ขีดจำกัดจนเกินไปเนาะแต่ถ้าเหลือใช้ได้แค่กระบวนท่าเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่งานตึงมืออะไรของซาราดะมากนะครับเพราะว่าถ้ากระบวนท่ามาเจอกับเนตรวงแหวนเนี่ยก็ตายแล้วเพราะว่าเนตรวงแหวนมันสามารถอ่านการเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมซาราดะน่าจะสู้ได้ถ้าตัดการที่ทำให้ริวเนี่ยไม่สามารถใช้วิชานินจาออกไปได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวดูว่าตอนหน้าเนี่ยมันจะยังคงอยู่ในฉากของซาราดะหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะอยู่นะเพราะว่ามันกำลังเป็นแบบว่า Impact ต่อเนื่องจากการเปิดเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผานะครับผมดวงใหม่นั่นเองซึ่งมันห่างหายมาตั้งแต่ในยุคของนารูโตะนานพอสมควรเลยนะเพราะว่าซาสึเกะเองเนี่ยเป็นคนเบิกได้คนสุดท้ายในช่วงนั้นใช่ไหมก็คือช่วงที่จัดการอิทาจิได้ก็ถือว่านานอยู่นะครับกว่าตัวของซาราดะจะเบิกได้แต่จริงๆเนี่ยเขาเบิกได้ก่อนที่จะทำสคริปต์อยู่แล้วนะครับสำหรับซาราดะเนาะแต่เขาก็กักเอาไว้เนาะไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันว่าเขากักเอาไว้ทำไมดีกว่าเนาะและนี่ยังไม่รวมถึงซูซาโนโอ นะครับที่มันจะมากับตัวของเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผานี้ด้วยนะครับว่ามันจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไง และจะมีพลังแบบไหนจะโหดหรือเปล่าตรงนี้เดี๋ยวต้องรอคอยกันเลย เพราะว่าถือว่าเป็นพลังในรอบหลาย ๆ ปีของตระกูลอุจิวะที่เราได้เห็นเลยนะเพราะบางคนเนี่ยก็คือชอบเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผามากนะครับก็เฝ้ารอคอยซาราดะเบิกอยู่ เพราะว่าตอนนั้นเราก็วิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาแหละว่าเนตรของซาราดะเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความทรงจำหรือเปล่าที่สามารถแบบปรับเปลี่ยนความทรงจำได้อะไรอย่างเงี้ยออกแนวคล้ายๆกับตัวของชิซุยที่เป็นคาถาลวงตาแบบควบคุมคนโดยที่คนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็วิเคราะห์กันไปแต่ณตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มชัดเจนขึ้นมาว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น หรือทั้งสองข้างเนี่ยคือมันอาจจะเป็นคนละแบบเลยก็ได้ตรงที่ว่าข้างขวาอาจจะเป็นประตูมิติที่สามารถกำหนดได้ว่าจะดูดอะไรเข้าไป แล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมความจำหรือว่าควบคุมปรับเปลี่ยนความจำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยดูกันว่าสรุปแล้วมันจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้คือยังบอกอะไรชัดเจนไม่ได้เลยเพราะว่าในตอนล่าสุดเนี่ยมันเปิดมามันก็ใช้เพียงแค่ว่าดูดทรายเหล็กของริวเข้าไปเท่านั้นเองเนาะไม่รู้ว่ามันจะมีความสามารถอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เรายังคงบอกไม่ได้ว่าทำไมตัวของซาราดะเนี่ยถึงไม่โดนพลังของเอดาในการเปลี่ยนแปลงความทรงจำนะครับรวมถึงตัวของซูมิเระด้วย และทำไมตัวของซาสึเกะหลังจากที่เห็นซาราดะเบิกเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาได้ครั้งแรกเนี่ยถึงมีใจที่อยากจะเปลี่ยนฝั่งไปช่วยเหลือ Boruto ซึ่งณตรงนี้เนี่ยคือมันยังไม่รู้แต่ซาสึเกะเนี่ยเขาก็ตอบมาคร่าวๆแล้วนะครับว่าที่เขามาช่วย Boruto เนี่ยก็เพราะเขาเชื่อใจในตัวลูกสาวเขาใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีพลังของเนตรเนี่ยเสริมเข้าไปในจิตใจของเขาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ยังคงถูกเปลี่ยนความทรงจำอยู่นะว่า Boruto เนี่ยเป็นคนฆ่านารูโตะอะไรทำนองนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอการเปิดเผยจากอาจารย์อีกทีนึงเนาะว่าพลังเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับแต่เราพูดถึงแต่พลังพูดถึงแต่ข้อดีที่มันกำลังจะเกิดขึ้น แต่อย่าลืมนะครับว่าเนตรกระจกเงาหมื่นบุปผาเนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นเนตรที่อันตรายนะครับถ้าใช้มากๆเนี่ยดวงตาก็จะถูกปิดแสงลงนั่นเองหรือว่าจะมืดบอดไปนะครับคือตรงเนี้ยหลายคนก็โดนมาแล้วไม่ว่าจะเป็นมาดาระซาสึเกะอะไรเงี้ยประสบปัญหากับการใช้พลังนี้เยอะเกินไปจนต้องปลูกถ่ายดวงตาใหม่นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นปัญหาที่ซาราดะเนี่ยจะต้องแก้ไขในอนาคตและเราก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะปรับเปลี่ยนยังไงเพราะว่าไอ้สองคนก่อนหน้านี้ที่ประสบพบเจอกับปัญหานี้อย่างตัวของซาสึเกะแล้วก็มาดาระเนี่ยมันมีพี่น้องไงที่สามารถที่จะปลูกถ่ายเนตรของกันและกันได้ อย่างเช่นมาดาระก็มีอิซึนะใช่ไหมที่ไปเอาดวงตาเขามานะครับแล้วก็ซาสึเกะเนี่ยก็ไปเอาดวงตาอิทาจิมาปลูกถ่ายแต่ซาราดะเนี่ยไม่ได้มีพี่น้องนะครับก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง หรือจะค่อยๆใช้ค่อยๆทนุถนอมมันไปตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีนึงสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับที่เราพูดคุยกันเกี่ยวเนตรแล้วก็พลังของซาราดะคร่าวๆเนาะยังไม่ได้ลงลึกอะไรมาก ก็พูดตามเนื้อผ้าที่เราคิดนะครับเพื่อนๆคิดไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงขออภัยด้วยกันละกัน แล้วก็ถ้าพูดอะไรไปไม่ถูกใจใครยังไงนะครับก็สามารถติเตือนแนะนำกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้ว สวัสดีครับ